นี่นะคะ กู๊ดคาร์รถซิ่งนะคะกำลังจะส่งมอบ เอ่อ มัสแตงนะคะให้ลูกค้านะคะคันนี้สวยมากจึ้งมากนะคะเป็น ห้าจุดศูนย์ นะคะพี่ๆจ๋า ห้าจุดศูนย์ อ่ากำลังจะส่ง ให้ลูกค้าพี่นุ้ยเคสนี้ลูกค้าอยู่ไหนนะ ระยอง เพชรบุรีนะคะ จะไปเจิดจรัสที่เพชรบุรีนะคะ ห้าจุดศูนย์ นะคะ รอรับได้เลยค่ะลูกค้าบอกว่า ให้ไปถึงช่วงบ่ายๆเย็นๆนะคะ นี่เลย ห้าจุดศูนย์ นะคะพี่ๆจ๋ากู๊ดคาร์รถซิ่งนะ ถ้าใครอยากซื้อขายรถสปอร์ตนะคะอย่าลืมนึกถึงชื่อนี้นะคะซื้อจริงซื้อชัวร์ค่ะ เจ้าของซื้อเองเลยนะคะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อได้เลยนะคะวิธีการขายง่ายมากค่ะส่งรูปและรายละเอียดมานะคะทาง ไอ ดี ค่ะ แอท เอ โอ ดี สี่ห้าหก ค่ะส่งมาให้คุณออสโดยตรงนะคะแกดูแกพอใจแกชอบแกก็ซื้อเลยนะคะเหมือนคันนี้ค่ะ แต่แล้วแล้วเวลาแกชอบเนาะลูกค้าชอบใช่ไหมคะลูกค้าก็มาดูลูกค้าก็จบสดเลยนะคะก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่ ซื้อรถ ที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะคะ นี่ อ่าเอกสารอะไรเดี๋ยวฝากไปกับ พี่อาร์ตนะคะ สไลด์มือฉมังของเรานะคะ อ่าอ่า นี่นะคะ เดี๋ยวเจ้าของรถเขาก็จะ ล็อกลงล็อกล้อนะคะเออเจ้าของขับรถสไลด์นะคะ <laughs> เอกสารนั้นนะคะ ก็ เอาไว้กับคนขับเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะซื้อขายตรงไปตรงมานะคะพี่ๆน้องๆอย่าลืมนึกถึงกู๊ดคาร์รถซิ่งนะคะรถสปอร์ตรถซิ่งรถบ้านมีหมดเลยนะคะ รถสปอร์ตรถซิ่งรถบ้านมีหมดเลยนะคะ อ่า ร้านเราอยู่ไหนร้านอยู่บางบัวทองนนทบุรีค่ะ ร้านอยู่บางบัวทองนนทบุรีนะคะเปิด Google Map นะคะ กู๊ดคาร์รถซิ่งถึงเลยเปิดทุกวันขายทุกวันค่ะเปิดทุกวันขายทุกวันนะคะ เก้าโมงจนถึงหกโมงเย็นกู๊ดคาร์รถซิ่งนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ห้า อันนี้คือเบอร์คุณออสเลยนะคะ ลูกค้าสามารถโทรสอบถามถ้าต้องการขายรถนะคะ เบอร์นี้ได้เลย ช่องทางไลน์ก็ แอท เอ โอ ดี สี่ ห้า หก นะคะ เป็น ไลน์ Official ของ Good Car รถซิ่งของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถติดไฟแนนซ์หรืออะไรนะคะ Good Car รถซิ่งถ้าตกลงว่าจะซื้ออะค่ะ เราปิดไฟแนนซ์ให้ทันทีนะคะ ไม่มีผ่อนต่อนะคะ ไม่มีแบบว่าขอผ่อนต่อ สาม เดือน หก เดือนนะ มีลูกค้าก่อน ขายได้ก่อน ถึงจะปิดให้ไม่ใช่นะคะ ถ้าใครชอบสไตล์เรานะ ก็อย่าลืมนึกถึง Good Car รถซิ่งนะคะ เราทำงานแบบนี้เนาะ ตรงไปตรงมาจ้า นะคะกำลังจะขับออกแล้วนะคะ
ถ่ายรูปก่อน ก็ได้ถ่าย
ไปเลยพี่อาร์ต
อาจะไม่ถ่ายรูปเหรอถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายรูปเหรอ
อ๋อพี่อาร์ตถ่ายใช่ไหม
ถ่าย
เออเออสไลด์เขาก็ต้องถ่ายของเขาไว้นะคะ
ต่อไป ถ่ายต่อไป
อ่ะกู๊ดคาร์รถซิ่งนอกจากมีสปอร์ตนะคะ มีมัสแตงเนาะ มีสามเจ็ดศูนย์นะคะ พี่ๆจ๋า เดี๋ยวพิมพ์แผ่นให้ดูเลยนะ อันนี้กำลังจะไปส่งลูกค้าเนาะ อ่ะ ก็มีฝั่งนี้ด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสปอร์ตเราจอดไว้นะคะ อ่า เราซื้อจริงซื้อจังซื้อซื้อชัวร์นะคะ รถอย่างนี้พี่ออสก็ซื้อนะคะเนี่ย โตโยต้า ที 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 หนึ่งสามสองนะคะ อ่า คือพูดยากอะค่ะ คือซื้อรถ คือบางทีมันต้องดูเหลี่ยมดูทรงดูความชอบ ถ้าลูกค้าส่งแค่สำเนารถมา คุณออสเขาไม่ซื้อนะคะ <laughs> คือแบบว่าส่งแค่สำเนารถอะมีแค่กระดาษอะ ต้องส่งรูปมาด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าเขาถึงจะเห็นเหลี่ยมเห็นทรงรถนะ มีนะ มีลูกค้าส่งแค่สำเนารถมาจริงๆนะ มันซื้อยังไงอะ <laughs> เอาเป็นว่าพี่ๆก็ถ่ายรูปเพิ่มมาด้วยนะ ถ้าเขาชอบเขาซื้อเลยค่ะ พิมพ์ก็บอกไม่ถูก เพราะว่าพิมพ์ก็เห็นพี่ออสซื้อรถแปลกๆเยอะมากเลยนะคะ ช่วงนี้เนาะ